ขบวน สี่หนึ่งห้า กำลังจะเข้าจอดสถานีบ้านแฮดแล้วนะครับ วันนี้ก็ช้าอยู่ สาม นาทีได้ไหมวันนี้ ก็วันนี้ผู้โดยสารขึ้นประมาณเอ่อสี่ สามคนสี่คนได้มั้ง แล้วก็มีคนขายไก่ย่างนะ เขาสวนกวางนะฮะ นั่ง สี่หก มาขายบนรถมานะ แล้วก็มาลงบ้านแฮดนะฮะ แล้วก็ขายขึ้น สี่หนึ่งห้า กลับนะแล้วก็ ขายบนรถขบวน สี่หนึ่งห้า นะ เมื่อกี้ลองสอบถามดูว่าขายดีไหมก็ สี่หนึ่งหก นี่ขายได้เป็นสิบไม้นะ <laughs> ไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับ ก็ยังเป็นน้าตอมคันเดิมนะครับ สี่หนึ่งศูนย์สอง นะฮะ ก็ ยังไม่เปลี่ยนนะ เกาะติด สี่หนึ่งห้า สี่หนึ่งแปด เลยนะช่วงนี้ ก็มีขบวนห้า
โปรดทราบครับที่นี่สถานีบ้านแฮดที่นี่สถานีบ้านแฮดผู้โดยสารที่เดินทางมากับขบวนรถโปรดตรวจสอบสัมภาระติดตัวของท่าน และนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับที่นี่สถานีบ้านแฮดครับขบวนรถเที่ยวนี้คือขบวนที่ สี่หนึ่งห้า รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีนครราชสีมาปลายทางสถานีหนองคายครับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านแฮดไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีท่าพระเป็นสถานีต่อไปครับเพื่อความปลอดภัยและสุขภาพของผู้โดยสารทุกท่านขอความร่วมมืองดสูบบุหรี่บนขบวนรถไฟตลอดการเดินทางทั้งในโบกี้ผู้โดยสารห้องน้ำและบริเวณเชื่อมต่อระหว่างตู้โดยสารฝ่าฝืนมีความผิดตามกฎหมายและอาจถูกปรับตามระเบียบที่กำหนดขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือขอบคุณครับ
ก็ เดี๋ยวรอขบวน ห้าเจ็ดสาม อีกขบวนหนึ่งนะ ก็ออกบ้านหันมาแล้วนะฮะ